สวัสดีครับ วันนี้มา สวรรค์ เริ่มเลยนะครับ โอเค เข้ามาหน้าเริ่มต้นละ อุปกรณ์ที่ใช้คือ หินเรืองแสงกับน้ำ กดไป4บล็อก นะว่า2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4 2ใส่น้ำไปเลยครับ
ทีมาอะไรเงี้ยกูก็ได้มาชิบหายทั้งนั้นนะ
นี่เป็นอย่างนี้เข้าไป โอ้ย รอนานครับรอนาน โอ้ย
บนสวรรค์หมามันมีอะไรอะ
อ้าวอยู่บนสวรรค์กันอีกแล้ว ไปต่อแล้ว
สโมกไข่ตัวมันเปล่าวะ
เอ้ย เด้งได้
โอ้โห เฮ้ยเมฆเหยียบได้ด้วย
โอ้ย เมฆ โอ้ เมฆ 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 จะหาวิธีลงไปแบบเท่ๆกัน เอาไม่น่าลงมาเลย เอาตก
เอือก
ตายเลย
ตาย
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ โอ้ย ขายหน้าเขาน่ะลง YouTube เลยนะ โอ้ย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว แต่เหี้ยอะไรน่ะ ช่างมันเถอะ เราไปของเราต่อ ตายไหมเนี่ย ตายอีกแล้ว ทำไมถึงไม่ให้ตายดี ไอ้คนบอกว่าจะเสียเวลา เกมหมดแม่งเลย
เอ้า
ขอเกมโหมดแม่งเลย
เ
ไส้มันขอเกมโหมดละ
หี้ยหมูไอ้สัสบอกพี่ทำไงอะ
เฮ้ย เราต้อง ใช้ความสามารถของตัวเอง
อีดอก
อ๋อ ตายละ ตายบ่อย
จบอย่างเงี้ยขายแม่งเลยจ้า
ขอจบคลิปแรกเท่านี้ครับ